Four, attack all around! Oh my God! We're here now with our FFWS 2022 champions, Attack All Around, taking in this moment, and I'm curious to know what the team captain has to say to his teammates.
ก็ต้องจะบอกลูกทีมว่าก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามเราไม่ก็ขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนที่ขยันซ้อมตั้งใจ แบบถึงแม้จะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันตลอด แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ตั้งใจแล้วก็ทำให้เราจนได้แชมป์ฝ่าฟันมาถึงเกมสุดท้ายต้องขอบคุณพี่ๆแล้วก็น้องๆด้วย
Now, coming into the finals, who was the strongest opponent, and will that team be a worthy opponent in the next World Series?
ก็ EVOS Phoenix ครับ ก็World Series หน้าก็น่าจะดุเหมือนเดิมครับ สไตล์การเล่นเขาดุดันมากครับ
Absolutely. Now, coming into the finals, maybe talk to me a little bit about the mindset, their feelings. I'd love to know what the team felt.
ก็ตั้งแต่ซ้อมก็รู้สึกว่ายังไม่มั่นใจกันเท่าไหร่ครับ พอเริ่มซ้อมมาเริ่มมีเครียดทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง จนมาถึงซ้อมวันสุดท้ายเมื่อวานก็ดูแบบความมั่นใจมีมากขึ้น จนมาถึงวันนี้ที่มีซ้อมโดดก่อนหนึ่งเกม แล้วเราแบบได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้น แล้วเราก็ให้กำลังใจกันดีตลอดครับ ก็ประมาณนี้ครับ
Talk to me a little bit about the preparation and training leading up into the finals.
ก็ช่วงฝึกซ้อมเตรียมตัวกันก็เตรียมตัวจากการดูแผนของโค้ชครับ ส่วนใหญ่เตรียมตัวจากการดูแผนของโค้ชสไตล์การเล่นเราเราก็ปรับสไตล์การเล่นให้เข้ากับต่างชาติมากที่สุดครับ แล้วก็เล่นสไตล์ที่เราถนัดอยู่แล้ว ก็คือเล่นไวเล่นเร็ว ก็ทำให้เรามาอยู่ถึงตรงนี้ได้ครับ
Now, what I'm curious to know is what's the difference between playing here in the World Series versus playing in the regional leagues?
ก็ตึงครับ <laughs> ตึงมากครับที่เนี่ย ก็แบบได้เห็นสไตล์การเล่นของไอ้เนี่ยต่างชาติก็ ยังไงอะแตกต่างจากไทยอะมีหลากหลายสไตล์การเล่นอะก็ใช่ ก็ตึงครับ ตึงมากครับ
Absolutely. And last but finally, not the least, what has the team, the winning team, have got to say to their supporters all around the world and to fans?
ก็ ปีที่แล้วเราเคยมาครั้งนี้แล้วครั้งหนึ่งครับแล้วเราก็มีความฝันมีความตั้งใจที่อยากจะกลับมาเล่นที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้มาจริง ๆ ด้วย แล้วเราก็ ทำในสิ่งที่เราตั้งใจพยายามมาตลอดแล้วเราประสบความสำเร็จก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับที่ให้กำลังใจเรามาอย่างดีนะครับแล้วก็ด้วยการที่เราพลาด ในครั้งนั้นก็เลยทำให้มีคำสบประมาทค่อนข้างเยอะ มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ กดดันมากในการทำงาน แต่พวกเราก็ผ่านมันมาได้ ก็ขอบคุณคอมเมนต์จากแฟนคลับ Attack All Around ทุกคน แล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนที่คอมเมนต์กันดีมาก ขอบคุณมากครับ
Absolutely, and they kept their spirits up. They, of course, were consistent throughout. Attack All Around, your FFWS 2022 champions. Congratulations again, gentlemen. Thank you so much for being here. And you know what? We'll see you at the next Free Fire World Series.